สวัสดีครับ เชิญนะฮะเข้ามากันใกล้ๆครับชิดๆกันหน่อย บ้านนาป่าดงค่ำลงเห็นมีแต่เพียงแสงใต้แสงไฟตะเกียงและแสงเทียนริบหรี่ หมู่ดาวพราวตา จันทราสีนวลยวนยี แสงทอลงคลอวารีเหมือนมีสีทองฉาบทา แม่บางปะกงยามลงน้ำแห้งขอดคลอง น้ำมาท้องนาเจิงน้องล้นคลองไหลบ่า เด็กลงเล่นน้ำผุดดำว่ายเวียนไปมา นกย่างนกยูงฝูงกา หาปลาอิ่มเอมเปรมปรี สวรรค์บ้านนา ลืมหมดแล้วกระมัง เรือบดกองฟางวัวควายเคยไถเคยขี่ เข้าไปเรียนต่อโง่ไหนไม่จบสักที สุขทุกข์เป็นตายร้ายดีช่วยทีหลวงพ่อโสธร ลำแพลำพู กามปูกวางสะแมสโนสะเดาสะแก มะขิดต้นแค่ ยืนคอน แผ่กิ่งก้านคอย กิ่งห้อยร้อยแสงอ่อนวอน น้ำตาเป็นเพื่อนยามนอนอาวรณ์อาลัยถึงเธอ สวัสดีพี่น้องชาวบ้านลอยูงทุกท่านนะครับจังหวัดพังงาแห่งนี้ เป็นครั้งแรกฮะที่ได้เดินทางมาที่นี่ ดีใจนะครับคืนนี้พบกับความสนุกสนานด้านความบันเทิงบนเวทีตรงนี้กันอย่างเต็มที่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันคืนที่3ของงานด้วยนะฮะ ลำแพลำพูกามปูกวางสะแม สโนสะเดาสะแก มาขวิดต้นแค่ ยืนคอน แผ่กิ่งก้านคอยหิ่งห้อยร้อยแสงอ่อนวอน น้ำตาเป็นเพื่อนยามนอนอาวรณ์อาลัยถึงเธอ อย่าพบกับนักร้องท่านต่อไปเดี๋ยวรับใช้กันในช่วงต่อไปนะครับ